ค่ะ น้องพิมพิมสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีก่อนเร็วๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดสวยๆนี่
สวัสดีค่ะงามๆสวยๆเล่น
ออก
สวัสดี
สวยๆ
โทรศัพท์
ค่ะ แบบนี้ลุกขึ้นเร็วๆเร็ว
ออกทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะน้องพิมพิมแม่นกสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดี สวัสดีค่ะ
ทศพรหน่อยกับแม่นกเพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้นะคะเอา
มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อค่ะ พี่น้อง สิแกงหน่อไม้สู่กิน สิแกงหน่อไม้สู่กินมากินนำกันเด้อค่ะ พี่น้องสิแกงแซ่บๆ มากินนำกันเด้อค่ะอยู่บ้านดงสว่างค่ะบ้านดงสว่างซิตี้
แม่นกเพิ่นจะแกงหน่อไม้ <laughs> อัน
ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้ใดโสดก็มากินนำกันเด้อค่ะ ต้องการแต่คนโสดค่ะ
<laughs> อันแม่นกแล้วอยากกินแต่ปลาคอใหญ่นั่นล่ะ
ปลาคอใหญ่มันบ่แซ่บเปลี่ยนกินกล้วยซะบาดนี้ <laughs> กล้วยหน่วยใหญ่ๆ
ค่ะอยู่ที่บ้านดงสว่างอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะอยู่ที่บ้านหมอลำน้อยทศพรน้อยสายลมหวนค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับสาวRisstikissนะคะ อยู่กับอันแม่นกคนสวยนะคะ พี่น้อง ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวจะแม่อสมอมาให้
นะคะผู้บ่าวตอนนี้อันอยู่บ้านดงสว่างค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อันทศพรน่าจะเฮ็ดอีหยังสู่แม่นกกิน
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บแซ่บ
มาเด้อค่ะ
ค่ะแกงหน่อไม้ตำบักฮุงนะคะ
ผู้บ่าวมากินนำกันเด้อค่ะ
ค่ะแม่นกสิเป็นผู้แกงบ่มื้อนี่
ค่ะ
เบิ่งหน้าผู้เบาหน่อย
ค่ะแม่นกเป็นผู้แกงอ่ะผู้บ่าวกับผู้บ่าวค่ะ
เอ้ารอบ่จะว่า
รออยู่ผู้บ่าวรอบ่
เฮ้ยร้านเจข้ามนี่ละร้านเราข้ามนี่ละ
ค่ะผู้บ่าวซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นมาเล่นน้ำนะคะ ค่ะแม่นกจะแกงหน่อไม้สู่กินเนาะ
แซ่บเลยค่ะจวดๆเลยมื้อนี้
เจ๊ล่ะ